สวัสดีค่ะ 111 Development ยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมตู้โชว์ทีวีในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะคะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันเลยนะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็นตู้โชว์ที่ทางโรงงานของเราผลิตค่ะ เดี๋ยวเรามาดู detail โรงงานกันเลยนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นติดตั้งด้วยผนังไม้สีเรียบนะคะ และตกแต่งด้วยงานระแนงไม้สีโอ๊กด้านหลังนะคะ เต็มพื้นที่งานเลยค่ะ ดีไซน์นะคะก็จะเป็นในรูปแบบของงานสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะคะ จะใช้งานทั้งหมด 2 โทนสีค่ะ จะเป็นสี 1 สีงานลายไม้นะคะ แล้วก็โทนสีขาวค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็คือสามารถใส่ทีวีได้ถึง 75 นิ้วได้สูงสุดเลยค่ะ ในด้านข้างนะคะ ตู้โชว์รุ่นนี้จะถูกออกแบบดีไซน์ให้ใช้พื้นที่ได้สูงสุดถึง 6 ช่องนะคะ แล้วภายใต้ของชั้นในแต่ละชั้นนะคะ ก็ใส่ไฟสี warm ไว้ในการตกแต่งงานทุกชั้นด้วยเช่นกันค่ะสำหรับตู้โชว์รุ่นนี้นะคะ เราใส่ลิ้นชักทั้งหมด 4 ช่องนะคะ อุปกรณ์ภายใน detail ของลิ้นชักนะคะ เราใส่อุปกรณ์ soft close ให้ทุกรายการค่ะสำหรับการติดตั้งของงานของเรานะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 1 วันเท่านั้นเองค่ะ ตามคอนเซ็ปต์ของ 111 ของเรานะคะ เดี๋ยวระดา insert ภาพโดยรวมของโครงการนี้ให้ชมเพิ่มเติมนะคะ